อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมมาร์เกอร์กันอีกเช่นเคยนะครับอ่าวันนี้ก็ตามสัญญาครับมาเล่นคิวค่อนอาโรล่านั่นเองอ่าผู้หญิงหลายๆคนอาจจะชอบตัวละครนี้นะครับผมว่าเป็นจิ้งจอกเก้าหางหิมะเนาะอ่างั้นก็ไปกันเลย เดี๋ยวดูทริปก่อนซิว่าออกอะไรบ้าง อืม บัสเซนแบนเกตเอานี่ก่อนแล้วกันโอเค save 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 อะไร save หมด ข้างบน เอาละงั้นก็ไปกันเลยครับผม ตอนนี้มาขอชี้แจงว่าคลิปของโปเกมอนนี้จะขอเป็นคลิปละสิบนาทีนะครับเพราะว่าไฟล์มันใหญ่เกินนะครับผมต้องตัดอะไรอีกแล้วก็ไฟล์ผมก็น้อยด้วยต้องชี้แจงกันหน่อยนะฮะเพราะว่าต้องตัดต้องตัดต่ออะไรอีกเนาะไฟล์มันก็ใหญ่อยู่แล้ว แต่ไม่ต้องห่วงฮะผมลงคลิปทุกวันแน่นอนนะครับจะพยายามลงคลิปทุกวันนะเพื่อคุณผู้ชมนะครับผม <laughs> เอาละ go ไปบนสิครับตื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 บคิวค่อนเฮ้ยอันนี้ต้องเป็นโลคอนดิร่างแรกตือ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 เดี๋ยวเรารอด้วยเอปอมแหมบาดาเนะก็แย่งกันใหญ่เลยขอบ้างสิเออแหมแย่งกันจังเอ้ยอะไรอะแอปโซอะนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ้าแหมโถ่เอ้ยแย่งไม่ทันนี่คือจิ้งจอกกับกบนะอันนี้หมาหรือเปล่าเนี่ยนี่เออนี่ไงแอปโซแอปโซโอ้โหเลเซอร์ลีฟฮะอีกนิดนึงอีกนิดนึงเออบานะบานะเอ้ยไม่ใช่บานะบาเนี่ยเออสวยดังเลยเลยกันจิ้งจอกน้อยวู้เอาอันนี้อะไรอ่ะอ๋อเป็นกำแพงโอเคโอเคโอเคเอ้ยอย่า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 โอ้แข่งได้ด้วยแฮะเจ๋งเลยดานี่ทำอะไรอะฟาร์มอยู่เหรอนี่ไงมันต้องอย่างนี้ไอบาเรียไม่ร่าอวาแลนครับกับไอซี่วินสกิลผมอาวาแลนเหมือนสร้างกำแพงกันไม่ให้ศัตรูหนีนะประมาณนั้นว่าไงว่าไงไงว่าไงเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหกบมากบมาเออเออ โอ้จะตายจะตายกลับก่อนดีกว่ากลับก่อนดีกว่า มากบช่วยได้แค่นี้ <laughs> ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ขอนะกันนะเพื่อนนะ อัพโซเหรอ เดี๋ยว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 ไอหมานี่ไปไหนวะเนี่ย เออกบกบกบต้องหนีนะไอ้กบนี่โกงนะฮะบอกให้ อะไรเนี่ย อ่าโลคอนเห็นนะเห็นนะ อืมแตกหนึ่งครับเอ้ยกบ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  โอ้ยกบแยกล่างกบแยกล่าง อืม บาเลียบาเลียเออ กันก่อนกันก่อน เมื่อ skill ใหม่จะมาเลยเนี่ย โอ้ย กำแพงน้ำแข็งกันให้ พูดอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ย Solar Beam มาไง ตกใจหมดออโรราวิวเหรอ เอาสายแบบน้ำแข็งเต็มตัวแล้วกันนะ ไม่เอาสาย fairy โอเคแตกครับ เอาโรตอมบลิสตาร์ทนี่ไงแช่แข็งไปสิแข็งไปเลย โรตอมครับโรตอมโรตอม สายแช่แข็งมาแล้วค่ะใครต้องการน้ำแข็งใสบ้างคะ <laughs> น้ำแข็งใสไหมล่ะ เอาแล้วไปกับฟูจิกิโซฮะ ไปช่วยเอ้ย อือหือ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน เอ้ยไปด้วยไปด้วย โอเค ตะกี้เห็นนะตะกี้อะไรอ่ะ ไม่มีเนาะ เห็นแอปโซอยู่ตะกี้นี้ วิ่ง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  ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม น้องจิ้งจอกน้ำแข็ง โอเค ไม่ได้ฆ่าสักตัวโอ้เพื่อนเราเป็นบานะแล้ว กบกับจิ้งจอกอยู่ด้วยกันฮะจังหวะนี้ ไปด้วยกันเพื่อน เราคืออะไรเหมือน buddy กันเลยเนาะ โอเค ทำไมล่างมันไม่มีใครไปเอาเลยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยกำ สีกันดีกันดังเอ้ย ฟูจิกิโซฮะโอ้ยพิษพิษพิษโซล่าบีมเออสวยเฮ้ยกบกบกบโอ้โหดาวกระจายน้ำมาเชียว ดาวกระจายน้ำไปแล้วไปแล้วโอ้ย โอ้โหอ๋อโดนตีอยู่ข้ามไม่ได้เหรอโอเคโอเครู้ละ ลูคาริโอทำอะไร เดี๋ยวไปช่วยบานะก่อนดีกว่า อ่านี่ โอ้โหโอ้โหล่างแยก เอ๊ะข้างล่างรู้สึกว่ามันจะมีเรื่องบ่อยจัง ไปดูหน่อยสิ อืม เอาละ เกลือแห่งบลิซาร์ดบลิซาร์ดโอริโอเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวนะฮะ เฮ้ยไม่มีใครไปตีเต่าเลยเหรอเนี่ย เนี่ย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 ตีเต่าไหมอะบลิซาร์ดก่อนแล้วกันอืม อ๋อไอ้ก้อนน้ำแข็งนี้ตีแล้วจะระเบิดด้วยอ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ย ก็เล่นได้อยู่ฮะกับโลคอนเอ้ยอันนี้คิวค่อนดิไม่ใช่โลคอน โลคอนมันร่างแรก โอเคได้ก่อนเรียบร้อยฮะ โอ้ทีมอะไรมาแตกหมดทุกตัวเลยเนี่ยโอ้กำเอ้ยกำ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  อย่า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 ยังแกฉันโอ้โหล้อมเลยอ่ะ ก็รู้อยู่โอ้โหโดนล้อมครับ อะไรอ่ะทีมโอ้ไม่เล่นไม่ดีเลยอ่ะ อือโอ้โหเกือบตาย เออมันต้องอย่างนี้สิ
You're on fire!
เล่นได้ฮะเล่นสนุกอยู่สำหรับคิวค่อน อาโรล่าฟอร์ม ลิซาร์ด ไม่อยากเจอกบเลยอ่ะกบโกงโกงฮะ โอ้โหอยู่ในมูฟไม่ไหวฮะสู้ไม่ได้ เดี๋ยวไม่เป็นไร ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน เออ กบกบกบ
The final stretch!
Final Straight
You're on fire!
นะตี Thunder แล้วกัน ไม่รออะไรแล้ว โอ้ตีตี อือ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  ตีครับตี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  แล้วแล้วแล้วเราจะได้ดังคุณสองที่สวย คือฝั่งนู้นมันเกิดหมดทุกคนแล้ว โอ้ย
What a goal!
โกอย่างเพื่อน โกอีกอันนึงอ่ะ
What a goal!
โกแล้วโกแล้วโกแล้วลิซาร์ดครับอืม บานะบานะ โซล่าบีม โอ้ยขอดังหน่อยละกันโอ้โหร้อยเต็มจังหวะนี้โอ้โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย
What a goal!
โอ้แอปโซแอปโซยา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 
You're on fire!
เอามันเอามันลูกเออสวย นี่เป็นการชัยชนะที่ใสสะอาด <laughs> โอ้โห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  ไว้ค่อยมารีวิวกบแล้วกันเนาะ กำลังเก็บตังค์ซื้อกบอยู่พอดีเลยเพราะกบแม่งโกงมากนะฮะ เก๊กคุงนะ โปเกมอนกบขวัญใจมหาชน <laughs> ตอนนี้คงไม่ชนะแล้วแหละเพราะว่าเราชนะแล้วเพราะว่าแต้มเรานี่คูณร้อยฮะ เอาเอากบเหรอกบเหรอกบเหรอโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เออโอ้โหกบ แปดเจ็ดหก ห้า
Five, four,
สี่
three,
สาม
two,
สอง
one.
หนึ่งเกม
Time's up.
หมดเวลาฮะ
You win!
เย้ชนะแล้ว โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Pokémon Unite นะครับสำหรับตัวละคร อะไรนะคิวค่อนอาโรล่าเออสับสนกับโลคอนกับคิวค่อน <laughs> ต้องขออภัยด้วยครับอ่าถ้าใครเป็นแฟนโปเกมอนก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วกดติดตามด้วยล่ะแหมไม่กดติดตามกันเลยนะอ่าตอนนี้สายโยละละบ๊ายบายครับ